ไปเลยดีกว่าเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงประกอบละครครับใครเคยดูละครเรื่อง ยังไม่ได้บอกเลยละครเรื่องอะไร ใครเคยดูเรื่องตะวันอยากหยุดตะวันไว้ที่ปลายฟ้าบ้างครับ ตกลงเคยดูหรือไม่เคยดู ยกมือแต่โบกมืออย่างนี้นี่หมายความว่าไงครับ อ๋อดูแล้วช่วยกันร้องได้ไหมเพลงของผมเนี่ย ชื่อเพลงว่าอะไรเอ่ย อะไรนะไม่ได้ยินเลย ไม่ได้ยินเนี่ยใช่สิไม่ใช่ระยะทำใจเนี่ย <laughs> แซวเล่นแซวเล่นนะหัวใจกั้นฟ้านะครับผม เอาโบกมือกันหน่อยนะจ๊ะ เชื่อ ไม่ใช่แค่เพียงท้องฟ้าที่จะมืดมิดลงไปทุกที รู้ไหมว่ามันยังมีใจดวงนี้ที่มืดแต่ รักแท้ที่เกิดในใจหมดวันนี้ไปคงเป็นแค่ฝัน มีใครจะหยุดตะวันหยุดเอาไว้แค่ตรงนี้ เวลาหมดแล้วทุกทีเรื่องราวที่มีจะเลือนลบหายมองดูท้องฟ้าแล้วจะขาดใจ อยากจะเอาหัวใจไปกั้นฟ้าห้ามดวงตะวันไม่ให้ลับไป หยุดไว้ที่ตรงหัวใจให้เธออยู่กับฉันไปจนนิรันดร์และเวลาก็คงหยุดเคลื่อนไหวไม่กล้าเข้าไป ให้ทรมานแค่ขอเวลาได้ไหมตัวอย่าเพิ่งลับไป มองหน้าที่ช่างเลือนลางมีความอ้างว้างมาคลุมหัวใจถึงรักกันมาเพียงใดแต่สุดท้ายคงต้องจาก ทำได้แค่กอดเธอไว้ให้ใจสองใจใกล้กันนานๆแล้วรับความจริงว่ามันไม่มีทางหยุดเวลา เวลาหมดแล้วทุกทีเรื่องราวที่มีจะเลือนลบหาย มองดูท้องฟ้าแล้วจะขาดใจ อยากจะเอาหัวใจไปกั้ ฟ้าห้ามดวงตะวันไม่ให้ลับไป หยุดไว้ที่ตรงหัวใจให้เธออยู่กับฉันไปจนนิรันดร์และเวลาก็คงหยุดเลื่อนไว้ไม่กล้าจะไป ไม่ทรมานแค่ขอเวลาได้ไหมตะวันอย่าเพิ่งลับไป เจ็บปวดยังได้ต้องยอมไม่อาจห้ามไว้ ปล่อยมือเธอให้ไปด้วยใจ ที่ปวดร้าว อันนี้นะขอให้ช่วยกันร้องดังๆได้ไหมครับผม อยากจะ หยุดไว้ และเวลาก็ คงหยุดเลื่อนไว้ไม่กล้าจะไป ไม่ทรมานแค่ขอเวลาได้ไหมตัวอยากลับไป แค่ขอให้เราไม่ต้องไกลกันแค่นั้นก็พอ ขอบคุณครับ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 นะ ช้ามาสองเพลงแล้ว ใครต้องการหมอนกับมุ้งไหมครับ มีใครเอายกมือด้วย เฮ้ เดี๋ยวอะไรนะ อะไรนะ อะไรลงมา ลงไปเดี๋ยวพี่เกิดคอหักตายขึ้นมาใครจะรับผิดชอบพี่ครับ <laughs> รับเหรอรับเหรอได้งั้นเพลงต่อไปเนี่ยอยากให้ทุกคนลุกได้ไหมถ้ารับอะ ลุกกันลุกกัน <laughs> โอ้ยโอ้ยมีทิชชู่ด้วย ต้องขอคืนด้วยเหรอ ผมกลัว <laughs> ขอคืนด้วยเหรอครับจริงเหรอ ไม่ดีกว่า